สวัสดีครับ ผมซุปจาก DIY Wow วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้งานคำสั่ง digitalWrite นะครับเพื่อที่จะควบคุมการเปิดปิด LED สำหรับคนที่เพิ่งเรียน Arduino นะครับแล้วเลือกที่จะมาศึกษาที่บทนี้เป็นบทแรกนะครับ ผมคิดว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าในบทนี้นะครับ วงจรที่เราใช้ในการต่อเป็นโปรเจกต์นี้นะครับเป็นวงจรที่ง่ายๆนะครับและโค้ดที่ใช้ในการสั่งงาน LED ให้เปิดและปิดก็เป็นโค้ดที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราเรียนบทนี้จนเข้าใจแล้วนะครับเราก็จะมีกำลังใจในการศึกษา Arduino เพิ่มเติมในบทต่อๆไปนะครับโดยที่เราไม่เบื่อไปซะก่อนนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
วันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจร LED กัน แต่ก่อนที่เราจะไปต่อวงจรนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับหลอด LED กันก่อนนะครับ LED นะครับย่อมาจาก Light Emitting Diode หรือก็คือไดโอดชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการเปล่งแสงออกมาได้ ซึ่งแสงที่เปล่งออกมานะครับจะประกอบด้วยคลื่นความถี่ที่เป็นความถี่เดียวนะครับต่อเนื่องกัน ดังนั้นนะครับแสงที่ได้จาก LED จะต่างจากแสงธรรมดาที่คนมองเห็นนะครับเพราะว่าแสงธรรมดานั้นประกอบไปด้วยแสงหลายความถี่นะครับนั่นก็คือแสงธรรมดานั้นมีสเปกตรัมอยู่หลายสีนะครับแต่หลอด LED นั้นจะมีแค่ความถี่เดียวนะครับนั่นก็คือหนึ่งหลอดก็จะมีแค่สีเดียวนะครับ ซึ่งหลอด LED นะครับสามารถเปล่งแสงออกมาได้นะครับเมื่อเราจ่ายกระแสไฟเข้าไปเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับประสิทธิภาพของหลอด LED นะครับถือว่าเป็นหลอดที่ประหยัดไฟกว่าหลอดทั่วๆไปที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ จากรูปนะครับจะเป็นรูปโดยทั่วไปของหลอด LED นะครับและสัญลักษณ์ของหลอด LED LED นะครับจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ โดยที่หลอด LED นะครับจะมีขั้วบวกซึ่งเราจะเรียกว่าแอโนดนะครับ ในรูปนะครับที่ตัวอุปกรณ์จะมีขายาวนะครับส่วนขั้วลบนั่นก็คือขั้วแคโทดนะครับจะมีขาสั้นนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ของหลอด LED นะครับ สังเกตนะครับ ไฟจะวิ่งจากขั้วบวกไปขั้วลบนะครับ คล้ายๆกับลูกศรนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการต่อหลอด LED นะครับ จะต้องต่อให้ถูกขั้ว ถ้าเราต่อผิดขั้วนะครับ หลอดก็จะไม่สว่างนะครับ โอเคนะครับ โดยปกตินะครับ การต่อวงจรให้หลอด LED สว่างนะครับ เราจะไม่ต่อไฟบวกนะครับ เข้ากับหลอด LED โดยตรงนะครับ เพราะว่าหลอด LED นะครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ทนต่อความดันและกระแสนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราต่อหลอด LED นะครับ ในวงจรของเรา เราจะมีการต่อหลอด LED เข้ากับความต้านทานนะครับ เพื่อเป็นการบล็อกกระแสไว้ไม่ให้เข้าไปทำลายหลอด LED นะครับ ซึ่งความต้านทานที่เราใช้กันส่วนใหญ่นะครับ จะใช้กันกี่โอห์มก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีค่ามากกว่า สองร้อยยี่สิบ โอห์มขึ้นไปนะครับ จะได้ป้องกันหลอด LED ได้นะครับ จากรูปนี้นะครับ เป็นการต่อหลอด LED เข้ากับวงจรของเรานะครับ เริ่มจากเราจะจ่ายไฟบวกนะครับ นั่นก็คือไฟบวกที่ขา สิบสาม ของบอร์ด Arduino นะครับ เข้ากับขาที่เป็นขั้วแอนโนดนะครับ หรือขาที่เป็นขายาวของหลอด LED นะครับ จากนั้นนะครับ กระแสไฟก็จะวิ่งเข้าหลอด LED และออกที่ขาลบหรือขาแคโทดของ LED นะครับ จากนั้นนะครับ กระแสก็จะวิ่งผ่านตัวต้านทานนะครับ จากนั้นก็จะวิ่งลงกราวนะครับ หรือขั้วลบของบอร์ด Arduino นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมที่เราจะให้บอร์ด Arduino นะครับ ส่งสัญญาณ digitalWrite ซึ่งเป็นสัญญาณ High หรือ Low นะครับ เพื่อที่จะไปเปิดและปิดหลอด LED นะครับ โดยที่สัญญาณ digitalWrite นะครับ จะถูกส่งออกจากขาดิจิตอลของบอร์ด Arduino นะครับ ซึ่งสัญญาณ High ก็คือสัญญาณ ห้า โวลต์นะครับ ส่วนสัญญาณ Low นะครับ ก็คือสัญญาณ ศูนย์ โวลต์นะครับ ซึ่งรูปแบบคำสั่งของคำสั่ง digitalWrite นะครับ ก็คือ digitalWrite แล้วก็ตามด้วยในวงเล็บนะครับ pin แล้วก็ value นะครับ ซึ่ง pin นะครับ ก็คือตัวแปรที่เก็บค่าขาที่เป็นดิจิตอลของบอร์ด Arduino นะครับ ที่เราจะสั่งงาน ส่วน value นะครับ ก็คือค่าที่เราจะส่งออกไปนะครับ ซึ่งก็คือค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะครับ เราจะมาเขียนโค้ดภาษา C เพื่อที่จะควบคุมหลอด LED ให้ติดและดับกันนะครับ ก่อนอื่นเลยมาที่โปรแกรม Arduino ide นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลย เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ โปรแกรมโค้ดภาษา C นะครับ เราเคยเรียนไปแล้วนะครับว่ามีด้วยกันอยู่ ห้า ส่วนนะครับ นั่นก็คือส่วนแรกก็คือส่วน preprocessor directive นะครับ หรือส่วนที่เราจะให้โปรแกรมมันทำงานก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการ compile ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เราจะดึงคำสั่งจาก library มาใช้งานนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนของการกำหนดค่านะครับ นั่นก็คือส่วนที่เราจะกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปรที่เรากำหนดในส่วนนี้นะครับ จะสามารถนำไปใช้งานได้กับทุกส่วนของโปรแกรมเลยนะครับ ส่วนที่สามก็คือส่วนของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่จำเป็นจะต้องมีในโค้ดภาษา C ของ Arduino จะมีอยู่ สอง ฟังก์ชันนะครับ นั่นคือฟังก์ชัน setup และฟังก์ชัน loop นะครับ โดยการเขียนโค้ดภาษา C ของ Arduino นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีการเรียกใช้งานคำสั่งใน library นะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีในส่วนที่หนึ่งนะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการที่จะกำหนดตัวแปรที่สามารถใช้งานได้ในทุกส่วนของโปรแกรมนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีในส่วนของส่วนที่สองนะครับ เราสามารถจะมีแค่ส่วนที่สาม นั่นก็คือส่วนของฟังก์ชันก็พอครับ ซึ่งจากโค้ดที่เราจะเขียนวันนี้นะครับ ก็มีแค่ส่วนที่เป็นฟังก์ชันเท่านั้นนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่จำเป็นจะต้องมีในการเขียนโค้ดภาษา C บน Arduino นะครับ ก็คือฟังก์ชัน setup และฟังก์ชัน loop นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเริ่มเขียนใหม่เลยนะครับ เริ่มจาก void setup นะครับ
นั่นก็คือฟังก์ชัน setup ของเรานะครับ จะเป็นตัวแปรแบบ void ก็คือจะไม่มีการส่งค่าออกมานะครับ
ฟังก์ชันจะต้องตามด้วยปีกกาเปิดนะครับ จากนั้นนะครับก็จะตามด้วยคำสั่ง pin mode นะครับ ซึ่งคำสั่ง pin mode ก็คือการกำหนดขาของ Arduino นะครับ ว่าเราต้องการจะใช้งานขาไหน และต้องการใช้งานขานั้นเป็น input หรือ output นะครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับ เราจะให้ขา สิบสาม ของบอร์ด Arduino นะครับ เป็นขา output ที่จ่ายไฟ ห้า โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ เพื่อที่จะเปิดปิดหลอด LED นะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องกำหนด pin mode เป็นขา สิบสาม นะครับ และกำหนดให้เป็น output นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เครื่องหมาย semicolon นะครับ เป็นการปิดคำสั่งนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน setup นะครับ
จะเป็นส่วนที่เรากำหนดค่าเพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ
ซึ่งในโค้ดนี้นะครับ เป็นการกำหนดค่าให้ขา สิบสาม ของบอร์ด Arduino เป็นขา output นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาที่ฟังก์ชัน loop นะครับ ฟังก์ชันต้องตามด้วยปีกกาเปิดนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง digitalWrite นะครับ แล้วก็ตามด้วยขาที่เราจะใช้งานนะครับ ในที่นี้เราจะใช้งานขา สิบสาม นะครับ ดังนั้นเราจะพิมพ์คำว่า สิบสาม นะครับ จากนั้นนะครับก็จะส่งค่า high หรือ low นะครับ high ก็คือ หนึ่ง low ก็คือ ศูนย์ นะครับ คำสั่งแรกที่เราจะใช้คือให้บอร์ด Arduino นะครับ ส่งสัญญาณไฟบวกนะครับ นั่นก็คือไฟ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อที่จะให้หลอด LED ติดนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้นะครับ เลขหนึ่งตรงนี้เราสามารถใช้คำว่า high ก็ได้นะครับ เช่น ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราทำการ compile นะครับ มาที่ปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับทำการ compile นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะ compile ยังจำได้ไหมครับว่าเราต้องเซตก่อนว่าให้โปรแกรม Arduino ide ของเรารู้จักกับบอร์ด Arduino ของเราก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมใช้บอร์ด Arduino uno นะครับ ซึ่งผมก็ได้เซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาเซตที่ COM port นะครับ ซึ่งผมก็เซตเรียบร้อยแล้วคือ COM สามนะครับ โอเคนะครับ พอเราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา compile นะครับ คลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นนะครับ Arduino จะให้เราเซฟโค้ดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เซฟไปครับ จากนั้นมันก็จะทำการ compile sketch นะครับ สังเกตที่แถบนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด compile สำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นว่า done compiling นะครับ จากนั้นเราก็จะมาอัปโหลดโค้ดนะครับ เข้ากับบอร์ดของ Arduino นะครับ มาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็คลิกครับ มันก็จะอัปโหลดคำสั่งนี้นะครับ เข้าไปที่บอร์ด Arduino นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หลอด LED ก็จะติดสว่างตลอดเวลานะครับสำหรับโค้ดถัดไปนะครับที่เราจะเรียนกันในบทนี้นั่นก็คือเราจะควบคุม LED นะครับสามดวงให้ติดและดับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาต่อวงจร LED บนโฟโต้บอร์ดก่อนนะครับ เริ่มจากเราจะให้ขาที่ควบคุมการติดดับของ LED นะครับ ก็คือขา เจ็ด แปด และ เก้า นะครับ สังเกตนะครับขา เจ็ด ก็จะควบคุม LED หนึ่ง ตัวนะครับ ขา แปด ก็จะควบคุม LED หนึ่ง ตัวนะครับ ขา เก้า ก็จะควบคุม LED หนึ่ง ตัวนะครับ โดยที่ Output จากบอร์ด Arduino นะครับ จะผ่านตัวต้านทานก่อนนะครับ แล้วเข้าที่ขาบวกของ LED นะครับ ขาบวกก็คือขา anode นะครับ หรือขาที่เป็นขายาวของหลอด LED นะครับ จากนั้นนะครับ กระแสก็จะวิ่งเข้า LED นะครับ และออกที่ขาลบหรือขาแคโทดของ LED นะครับ ซึ่งขาลบนะครับ ในรูปนะครับ ผมต่อไว้ที่แถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ ซึ่งแถวนี้จะเป็นลายเดียวกันทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือขาลบของ LED ตัวที่หนึ่ง ก็จะเชื่อมกับขาลบของ LED ตัวที่สองนะครับ ก็จะเชื่อมกับขาลบของ LED ตัวที่สามนะครับ และก็เชื่อมกับ ขา ground ของบอร์ด Arduino นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราจะมาเขียนโค้ดกันนะครับ จากคำสั่งเดิมเลยนะครับ ซึ่งมีในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ในโค้ดใหม่นี้นะครับ ที่เราจะควบคุมหลอด LED สาม หลอดนะครับ ให้ติดและดับสลับกันไปนะครับ ผมจะมีการกำหนดในส่วนที่สองด้วยนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนของการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวแปรนั้นสามารถใช้งานได้ทุกส่วนของโปรแกรมนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมจะกำหนดค่าตัวแปร A นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นหมายความว่าผมจะใช้งานขา เจ็ด ของบอร์ด Arduino นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เซตตัวแปร B เท่ากับ แปด นะครับ ก็คือผมจะใช้งานขา แปด ของบอร์ด Arduino นะครับ และตัวแปร C เท่ากับขา เก้า นะครับ ก็คือผมจะใช้งานขา เก้า ของ LED นะครับ ซึ่งการกำหนดค่าตัวแปรในส่วนนี้นะครับ เราสามารถจะใช้ค่าตัวแปรได้ในทุกส่วนของโปรแกรมนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาที่ในส่วนของฟังก์ชัน Setup นะครับ ผมจะเซตค่าใหม่นะครับ โดยใช้คำสั่ง pin mode เหมือนกันนะครับ ผมจะ copy นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จะ copy โอเคนะครับ เรามีขาอยู่สามขานะครับ ซึ่งขาแรกที่เราจะสั่งงานนะครับ นั่นก็คือขา เจ็ด นะครับ ขา เจ็ด ก็คือตัวแปร A นะครับ ให้ขา เจ็ด เป็นขา output นะครับ จากนั้นก็ให้ขา แปด นะครับ ขา แปด ก็คือตัวแปร B นะครับ ให้ขา แปด เป็นขา output นะครับ จากนั้นก็ให้ขา เก้า นะครับ ขา เก้า ก็คือตัวแปร C นะครับ เป็นขา output นะครับ ซึ่งการกำหนดค่าในฟังก์ชัน setup นะครับ จะเป็นการกำหนดค่าแค่ครั้งเดียว นั่นก็คือการกำหนดขา เจ็ด แปด และ เก้า ของบอร์ด Arduino ให้เป็นขา output นะครับ จากนั้นเราจะมาในส่วนของฟังก์ชัน loop นะครับ ในฟังก์ชัน loop นะครับ ผมจะสั่งงานให้หลอด LED นะครับ หลอดที่หนึ่ง นั่นคือหลอดขา เจ็ด นะครับ ติดหลอดเดียวนะครับ ส่วนขา แปด และขา เก้า จะดับนะครับ จากนั้นผมก็จะสั่งใหม่นะครับ ให้หลอดขา แปด นะครับ ติดแค่หลอดเดียวนะครับ แต่หลอดที่ เจ็ด และหลอดที่ เก้า จะดับนะครับ และผมก็จะสั่งงานอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยให้ขาที่ เก้า ติด และขาที่ เจ็ด และ แปด ดับนะครับ โอเคนะครับ เราจะสั่งงานกัน สาม รอบนะครับ ดังนั้นผมจะ copy นะครับ รอบแรกนะครับ ผมจะให้ขา A นะครับ ก็คือขา เจ็ด ติดอยู่หลอดเดียวนะครับ ส่วนขา B และ C ดับนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากผ่านคำสั่งนี้ไปแล้วนะครับ หลอด A จะติดใช่ไหมครับ หลอดที่ขาเจ็ดจะติด ดังนั้นผมจะ delay หน่วงเวลาไว้หน่อยนะครับ สัก สามร้อย millisec นะครับ เพื่อให้มันติดนานประมาณ สามร้อย millisec นะครับ จากนั้นผมก็จะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ ให้ขาที่ แปด ติดบ้างครับ โดยผมจะ copy คำสั่งเดิมนะครับ มาไว้ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ขาที่ แปด คือขา ขา B นะครับ ผมจะให้ขา B ติดอยู่ขาเดียวนะครับ ขาอื่น ไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็จะ copy คำสั่งนะครับ เพราะว่าผมจะให้ขา C ติดอยู่ขาเดียวนะครับ ส่วนขาอื่นดับหมดนะครับ โดยทุกๆรอบนะครับ จะมีการหน่วงเวลาที่ สามร้อย millisec นะครับ จากนั้นผมก็จะเสร็จโปรแกรมนี้ด้วยการใส่เครื่องหมายปีกกาปิดนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับโปรแกรมที่จะให้หลอดไฟ LED นะครับ ติดและดับสลับกันไป จากนั้นนะครับทำการ compile นะครับ และอัปโหลดคำสั่งนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูผลลัพธ์กันครับ
LED ทั้งสามดวงนะครับ ก็จะติดและดับสลับกันไปนะครับ